อัปเดตเรดาร์ฝนทั่วไทยล่าสุดนะคะ พร้อมกับอัปเดตในส่วนของเรดาร์ฝนรายอำเภอของภาคอีสานไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เรดาร์ฝนล่าสุดประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดลำพูน ลำปาง และนครศรีธรรมราช ถัดมามาดูในส่วนของเรดาร์ฝนภาคอีสานรายอำเภอตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนบริเวณอำเภอจตุรพักษ์พิมานเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเดชอุดมบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานี อัพให้อีกหนึ่งเรดาร์เนาะสำหรับเรดาร์ที่ 2 ของภาคอีสานนี้ ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางที่อำเภอด่านขุนทดสีคิ้วสูงเนินเมืองนครราชสีมา เฉลิมพระเกียรติโชคชัยหนองบุญมากเสิงสางคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ถัดมาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ภาคเหนือ ภาคเหนือเรดาร์ล่าสุดตรวจพบกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอสะเมิง แม่ริม แม่วาง ดอยหล่อ จอมทอง สันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ บ้านโฮ่ง ป่าซาง แม่ทา จังหวัดลำพูน ห้างฉัตรเกาะคา จังหวัดลำปางค่ะ